เดี๋ยวฟีเน่จะพาไปดูถุงตดกันนะ
ร้านอะไรคะ
ไป
อะไร เนี่ยเหรอที่พี่เน่ต้องการค้นหาอยู่เนี่ยเหรอ ถุงตดเนี่ยเหรอ อ่าโอเคพี่เน่ต้องการดึงเลยลูก อยากได้เหรอคะ อยากได้ไป เอาไปดม เอาตดไปดมเหรอคะ <laughs> เอาไปสิไป หยิบเลยหยิบเลย
กี่ซอง
เอากี่ซองอะอยากได้กี่ซอง
สอง
อ่ะค่ะ เดี๋ยวพี่เน่จะไปเอาถุงตดไปดมที่บ้าน ดูว่าเป็นยังไงจะถ่ายคลิปให้ดู แต่ตอนนี้พี่เน่อยากได้อะไรไปดูอีกเพิ่มไป
สวัสดีค่ะฟีเน่นะคะ วันนี้ฟีเน่จะมาแกะถุงตดค่ะ
เป็นยังไงคะถุงตด
ตบแล้วมันก็จะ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 เหม็น
พี่เน่เคยเล่นหรือยัง แล้วพี่เน่รู้ได้ไงคะว่ามันเป็นอย่างนี้
ดูในคลิป
เหรอ ไหนดูดิเอาถุงเป็นหน้าตาไงดูหน่อยสิ
ไม่กล้าจับ ไม่กล้าจับ
แล้วต้องทำยังไงลูก
คือให้ตบ
แล้วมันจะมีอะไรออกมารู้ไหม
แล้วมันก็จะ พองแล้วมันก็จะจะจะมีเป็นผงๆออกมาเป็นน้ำ
แล้วมันจะไง จะเหม็นเหรอ
แล้วมันก็จะเหม็น
หรือว่ายังไม่รู้เหมือนกัน ก็ต้องรอลุ้นต้องรอลุ้นดูใช่ไหมคะ
เหม็นเหม็น
ไหนเขาดูวางถุงตดสิลูก เขาเรียกถุงอะไรนะ
ถุงตดค่ะ วู
เนี่ยเหรออ๋อ
้
บูม ถุงตด อีกด้านหนึ่งอ่ะ
ถุงตดก็ อีกด้านหนึ่งเป็นวิธีค่ะ
อ๋อ วิธี
วิธี
วิธีให้
ให้ให้มันออกมาจากถุง
อ๋อ แล้วฟินนี่จะตีเองหรือเปล่าคะ ทำไมอ่ะตีเอง
ไม่กล้า
ไม่กล้า เอากล้าดิ
ไม่
ฮะ อ่ะเราจะทำยังไงอ่ะ
ให้พ่อทำ
อ่ะโอเค เดี๋ยวก่อน ต้องใช้ทำยังไงนะพี่นี่เอาวางที่มือแล้วเดี๋ยวเอามือ
ตบ
ตบลง
หนึ่งสองสาม
อ่ะหนึ่งพี่นี่ไม่ต้องปิดหรอกลูก อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ จะได้รู้ว่าเป็นกลิ่นยังไงยังไง ไม่งั้นเดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นยังไง อ่ะ อ่ะ อยากพิสูจน์ อ่ะพี่นี่นั่งลงต่ำๆลงนิดนึงลูก
หนึ่ง สองสามพ่อจ๋า
อ่ะโอเค อ่ะ พ่อจะเป็นคนตบ พี่นี่รอดม อ่ะ เริ่ม
มันพอง
แตกไหม
มันไม่พองอ่ะ ต้องปี
<laughs> ออกมา
เฮ้ยจะออกแล้วจะออกแล้วจะออกแล้ว
เนี่ยเป่งแล้วอ่ะ
พี่เน่มานั่งตรงนี้สิคะพี่เน่พี่เน่มานั่งตรงนี้จะได้รู้
จะออกแล้ว ไป ไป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  ไป มันไม่ออก
ไม่เห็นออกเลย
อ๋อ รู้แล้วล่ะ
ฮะ
ทำให้พองพองแล้วตบอีกทีตอนนี้กระจายพี่เน่มานั่งนี่สิลูก
ไม่เอา
โอ้ยถ้าหนีอย่างนี้ไม่ซื้อมาทดลองหรอก นั่นแหละเป็นไง
ดมด้วย
เป็นไงเป็นน้ำ
ไม่เห็นมีอะไร
เหม็นป่ะ เหม็นป่ะฮะ พี่เน่พิสูจน์ดิ <laughs> สรุปแล้ว พี่เน่นั่งสิลูก
ไม่เหม็น แต่ไปแหละ
มีกลิ่นไหม
ไม่มี
แล้วสรุปเขาเป็นอะไรเป็นลมเป็นลมเฉยๆออกมาเป็นลม ใช่ไหมเป็นลมแล้วมีน้ำทำไมตดมีน้ำด้วยอะ
แหน่
<laughs> ตดหรือเอื้อทำไมมีน้ำด้วย
ปัสสาวะ
ฉี่เหรอ ฮะก็แสดงว่าเป็นแค่ ลมตดอัดถุงใช่ไหมลูกแต่ว่าไม่มีกลิ่นเหม็นใช่ไหมรู้ละเดี๋ยวเราผลิตเองถ้าเป็นอย่างนี้
เป็นผงผงออกมา
หมายถึงยังไงนะลูก
ตอนนั้นเขาบอกว่ามันจะมีเป็นผงผงออก
อ๋อก็แสดงว่าอันนี้เขาเป็นแค่ลมตดไหนพี่ลองดมสิลูกมีไหมกลิ่นใกล้ๆมีไหม
ไม่มี
ไม่มีกลิ่นเลยเหรอ สักนิดหนึ่งมีไหม
เออในนี้เหม็น
จริงปะ
ไม่เหม็นมากหรอกแค่นิดหน่อย
อ๋อเหม็นยังไงอ๋อต้องดมที่ถุงเหรอ
แค่น้ำ
เหม็นกลิ่นถุง
ลูก ฮะ
เหม็นกลิ่นถุง
ผสมน้ำเปล่า
เหรอแล้วใช้กลิ่นตดไหม
แค่สกัดอะไรแบบติดผสม
แสดงว่าจะมีกลิ่นอยู่ในถุง
อ๋ออะไรหมอเขียวอ่ะ
ใช่ไหม มีป่ะลูก ฮะ มีนิดหน่อยเหรอมีกลิ่นอยู่ในถุงเหรอ
ผสมน้ำ
อ่าโอเคฟิเน่
ผสมน้ำนะไม่ได้กินกระดก
เดี๋ยวเก็บไว้วันหลังฟิเน่จะทำไม
น้ำแก้ว
จะหาของเล่นอะไร
อันนี้ช้อนหนึ่งช้อนข้าว
จะหาของเล่นมาโชว์อีกนะคะ
แต่ว่าเขาสกัดมาแล้ว
<laughs>